สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อขาย ก็คือทางช่องของเรานะครับ ก็เป็นช่องที่ซื้อมาขายไป นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนั้นเราก็เคยประกาศรับซื้อ เราก็มาปิด การรับซื้อ ปัจจุบันนี้นะครับช่วงนี้ เราก็มาประกาศรับซื้ออีกแต่เรารับซื้อ เฉพาะ เหรียญพระเศียรตรง นะครับช่วงนี้เราประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรตรงของรัชกาลที่10ปีพ.ศ. 2561 ปีพ.ศ. 2562 ปีพ.ศ. 2563 ปีพ.ศ. 2564 ชนิด1 บาท ของรัชกาลที่10นะครับ ก็เราจะประกาศรับซื้อไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า ทางช่อง เครือข่ายของเรา นะครับ ก็ได้ มีความต้องการ เหรียญพระเศียรตรง เนื่องจากว่าทางช่องเครือข่าย มีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ช่องสมาคมชาแนล ก็ไม่มีลูกค้าสั่งเข้ามาไม่มีออเดอร์ นะครับ เราก็จะประกาศรับซื้อ แบ่งปันไปให้กับทางช่องเครือข่ายก็คือช่องธนพัฒน์ชาแนล นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับก็อาจจะได้ ติดตามช่องสมาคมชาแนล ก็คงจะได้ รับชม ในคลิปแล้วว่า ช่องสมาคมชาแนลประกาศรับซื้อ ในลักษณะของ เหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่10พระเศียรตรง ทุกปีทุกพ.ศ. นะครับ ช่องของเรานะครับก็ซื้อมาขายไป นะครับคือ คลิปนี้ เราก็จะมาทำการ ขายเหรียญ คลิปนี้จะมาขายเหรียญพระเศียรตรง นะครับ <coughs> จะมาขายเหรียญพระเศียรตรง เนื่องจากว่า ช่วงนี้ เหรียญพระเศียรตรงที่เราประกาศรับซื้อจะเข้ามา ตัวที่เข้ามาก่อนนะครับ เราก็จะออกไป นะครับ แล้วตัวที่จะเข้ามาใหม่ เราก็จะ หมุนเวียนอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นะครับ เนื่องจากว่ามี การติดต่อเข้ามาส่งรูปมาติดต่อเข้ามาแล้ว ตกลงซื้อขายกันแล้ว นะครับ คลิปนี้เราก็จะ มา ทำ คลิปในลักษณะของการ ซื้อขายให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล นะครับ ได้ รับชมกัน ในส่วนของช่องเครือข่ายของเรานะครับ ก็ เราก็มี สำรองไว้ต่างหาก นะครับ ถ้าหากว่า ช่องเครือข่ายของเราติดต่อมาเมื่อไหร่ เราก็จะพูดคุยกัน นะครับ ในส่วนที่จะเข้ามาใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่า FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนล ก็คงจะเข้าใจ ในเรื่องของการซื้อขายของทางช่องสมาคมชาแนล ถ้าหากว่า FC มีเหรียญพระเศียรตรงของรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคา นะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ คลิปต่อไป เราอาจจะมา ประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรตรงของรัชกาลที่ 9 อีกนะครับ เพื่อนๆรอติดตามก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ